อาร์เซนอลกันหน่อย เห็นผู้การบอกว่าวันนี้ข่าวอาร์เซนอลก็ดุเดือดใช้ได้เลย
อืม โอ้
ใช่ แต่ว่า
หลายหลายหลายดีลมีความคืบหน้า
อืม แต่ดีลแรกที่เรามาเผยแพร่เนี่ย มันไม่ใช่ดีลที่แฟนนอนอยากได้ยินกันมากนักเพราะโดนปัดข้อเสนอไปเรียบร้อย
อ่าฮะ
ยี่ห้าก็ไม่เอาเหรอ
นะครับ อืมสกายสปอร์ตบอกเองเลยบอกว่าเซลติกปัดข้อเสนอมูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ที่อาร์เซนอลยื่นซื้อคนนี้ไปแล้วครับคีแร
เฮ้ย
ครับ
นเทียร์นี่
ตอนแรกเราคาดว่ายื่นในก้อนแรกอะสิบห้า
เออ
แล้วโดนปัด
แล้วเพิ่มแล้วเพิ่มเป็นยี่สิบห้าเนี่ย
อ่าน่าจะได้
มันจะต้องได้
อืม
ยังไม่ได้อีก
โดนปัด แต่เนื้อหาเขาบอกว่าไอ้ที่โดนปัด ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เนี่ยเพราะว่าสัดส่วนในการจ่ายเงินของอาร์เซนอล
อ๋อ add-on
ใช่คือเขาในเขาไม่ได้บอกนะว่าสัดส่วนเป็นเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าเอ่ออาร์เซนอลเนี่ยพยายามใส่ add-on มากเกินไปจนค่าตัว base อ่ะมันมันน้อย
อ่า เข้าใจ
อาร์เซนอลเอ้ยเซลติกเขาเลยแบบไม่โอเค
เงินก้อนแรกที่จะได้แน่ๆเนี่ยมันน้อยไปหน่อย
ใช่
อ่า
อืม
นั่นแหละมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เซลติกยังไม่เอาดีกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์อาจจะต้องไอ้นี่ไปก่อน อืม
อืมเกิดอะไรขึ้นขวัญ
อะไรเอ่ย
บางหาตัว keypad effect
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เออเออ
อยู่โน่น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 
อ่ะต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานหยิบมาให้
อืม
นั่นแหละแต่ผมแต่ผมคิดว่า
นะ
ยี่สิบห้า ล้าน ถ้าจ่ายเป็นค่าตัวเริ่มแรกจริงๆอ่ะอาจจะได้ก็ได้นะ แล้วไป add-on เอาทีหลังอาจจะ
อ๋
คือเข้าใจ
เท่าไหร่
อ
คือเข้าใจคือเราต้องต้องมองในมุมของเซลติกด้วยนะครับว่าเอ่อถ้าเขาจะรับอ่ะยี่สิบห้าเขายินดีขายแต่เงินก้อนแรกคือเงินการันตีไงส่วน
เออ
ใช่
add-on อ่ะมันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่อาจจะรับไม่ครบก็ได้
ผมว่าอารมณ์เนี้ยเหมือนกับตอนนั้นไงตอนที่แมนยูยื่นซื้อวันวิสก้าตอนแรกอะ
อืม
ครับ
ที่ที่เงินต้นน้อยๆแล้วเงิน
อืมอืม
add-on เยอะๆเขาปัด
ใช่ครับ
ผมว่าก็คล้ายกัน
อยากเขาอยาก
ปรับ
คือทีนี้
ได้เงินก้อนใหญ่
คืออาร์เซนอลไม่น่าพลาดคือผมว่าเขาตั้งไว้ยี่สิบห้าจริงๆแต่ว่าอาร์เซนอลต้องเพิ่มเงินต้นให้มากกว่าเงิน
อืม
add-on
ครับ
ใช่
มากๆกว่านี้อาจจะแบบยี่สิบแล้วค่อย add-on อีกห้า
ครับ
อืม
แต่อย่างน้อยๆอ่ะผมถือว่าดีลมันคืบหน้านะ
ใช่
คืบหน้าคืบหน้า
เพราะก่อนหน้านี้คือแบบเงินเงินมันไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยซ้ำ
คืออย่างน้อยๆเรารู้ได้ว่าเซลติกพร้อมรับในราคายี่สิบห้า
ใช่
อ่าครับอยู่ที่ว่าอาร์เซนอลเขาจะยอมรับข้อเสนอของเซลติกหรือเปล่า
เออ
ใช่แต่ว่าช้าไม่ได้นะ
อืม
เพราะว่านาโปลีแอบเล็งอยู่เหมือนกัน
ใช่ผมกำลังจะพูดเลยว่า ถ้าเกิดอาร์เซนอลสนใจแค่ทีมเดียวอ่ะ
อืม
ผมว่าไม่น่าพลาด
ครับ
ผมว่าหาข้อสรุปได้ในท้ายที่สุดแต่พอมันมีทีมอื่นมาสนใจด้วยเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่
ครับ
แล้วอาร์เซนอลต้องเร่งนะครับเพราะว่านาโปลีใช่ไหม
ครับ
ใช่นาโปลี
นาโปลีกระแสหรือว่าแรงดึงดูดของเขาก็ไม่เบาเหมือนกัน
เสริมดุปีนี้เสริมดุนาโปลี
เออ นโปเลียนลูกหนังนะ
ใช่
ครับผม
ใช่เออโค้ชแอ็กวันนี้
หืม
อะไรวะ
ดูพีค วันนี้โค้ชแอ็กดูตึกตึกตึกโป๊ะนะ
เออ นะครับอ่ะอีกข่าวหนึ่งของอาร์เซนอลนะครับมาจากสื่อบราซิลนะ Globo Esporte นะครับบอกว่าให้ความสนใจเอเวอร์ตอนโซราเอส นะครับเป็นเอ่อที่โชว์ฟอร์มดีกับบราซิลไงเออดาวเด่นเลยเขาบอกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์แจ้งเกิด
ดาวเด่น นะ
อืม
อย่างเต็มตัว
ผมไม่ชอบอยู่อย่างเดียวเลย
ครับ
ทำไมครับ
ทรงผม
<laughs> เขาเป็น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะผมว่าก็หล่อดี
แนวเขาไง
อ่ะโบทนั้นโบทลองตัดทรงนี้เลย
เออ
ผมตัดไม่ได้
เออเฮ้ย
ทำไมครับ
ไหนคุณบอกหล่อดีไง
วันผมมีผมมีสิวกลางหัว
อ๋ออันนี้หัว
เอ้ย
อ้าว
ใสเหรอ
ทีนี้ไม่ขำ
อะไรวะ
<laughs> ก็นึกว่าเรื่องจริงไง
ไอ้ตะกี้คือมุกเหรอไอ้
เออ
มุกสิ
จิ๋วกลางหัวเนี่ย
มุกสิผมสระผมทุกวันโธ่
เออ มุกหรือเปลือกหอย
เออ
โอ้โห
อ่า
นะครับ
เปลือกหอยยังมากไป
เออ
<laughs> นะ
<laughs> ไม่เอานะ
ก็สื่อเนี่ยบอกว่าเอดูเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคของอาร์เซนอลนะครับติดต่อไปหากิลมาเวลอสเป็นเอเย่นต์ส่วนตัวของเอเวอร์ตันและสอบถามความเป็นไปได้นะครับที่น่าสนใจเนี่ยคือก่อนหน้านี้เอดูเนี่ยมาร่วมงานกับปืนใหญ่เขาเคยเป็นผู้ประสานงานทั่วไปให้กับทีมชาติบราซิลด้วย
ครับ อ่า อืม
ใช่
มี connection กันอยู่
วงใน
อ่านะครับก็ตอนนี้นอกเหนือจากอาร์เซนอลโอ้โหผมไปสืบข่าวมานะโอ้โหมีข่าวเยอะแยะไปหมดเลย
นะ
นะโดยเฉพาะทีมในยุโรปเนี่ยแมนซิตี้เป็นหนึ่งในนั้นนะ
อืม
ครับ
แต่แมนซิตี้ยังเป็นแบบ รองลงมาอยู่เพราะว่าเพราะว่าเขาเอาเผื่อไว้ในกรณีที่เสียเลรอยซาเน่ไง
แล้วเอเย่นของเอเวอร์ตอนเคยพูดเองด้วยว่าไม่อยากมาซิตี้เพราะ
เออ
อืม
มาก็สำรอง
ใช่
ใช่
นะครับก็ค่าตัวเนี่ยเขาบอกว่า อยู่อยู่ที่จะตกลงกันเท่าไหร่แต่เกรมิโอไม่น่าจะปล่อยต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์
อืม
ส่วนถ้าใครอยากจะฉีกสัญญาเนี่ยเก้าสิบล้านปอนด์
ใช่เพราะเหลือสัญญาอยู่กับเกรมิโออยู่สามปี
ครับ
อืม
นะก็ค่าตัวไม่น่าถูกหรอก
อืม
ก็อาร์เซนอลปวดหัวหน่อยจะซื้อใครมีแต่ราคาโอ้โห
ใช่ค่าตัวค่อนข้างแพง
คือ คือราคามันก็ตลาดมันเป็นอย่างนี้แหละแต่เพียงแค่ว่างบของอาร์เซนอลเราเรามองว่ามันดูน้อยไปหน่อย
อาจจะไม่พอ อืมอืม
ห้าสิบล้านปอนด์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ประมาณโดยประมาณ
ผมว่าก็สมเหตุสมผล
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ามันซื้อในช่วงที่มันกำลังคุกรุ่นน่ะ
อืม
ครับ
เขาเพิ่งโชว์ฟอร์มดีมากมาจากโคปาอเมริกา
เป็นดาวซัลโวอ่ะ
เออมัน
ค่าตัวมันต้องอัพอยู่แล้ว
มันอาจจะต้องทิ้งช่วงหน่อย
ใช่
ทิ้งช่วงให้เพราะว่าก่อนจะมาโคปา ไม่เคยมีข่าวเลยนะ
เออโผล่มานัดแรกยิงเลย
ใช่
เรียบร้อย
คือไม่เคยมีข่าว
หรือ หรือถ้าเกิดอ่ะสมมติไป ถ้าเกิดมีสเกลล่วงหน้าแล้วไปซื้อตั้งแต่ก่อนโคปาผมว่าไม่ถึงสามสิบด้วย
ใช่
แล้วทีมการตลาดของเกรมิโอเนี่ยผมบอกในฐานะที่บาร์ซ่าเป็นหนึ่งในทีมที่เจรจากับทีมจากลีกบราซิลบ่อย ทีมการตลาดของเกรมิโอไม่ใช่พวกแบบกดขี่ราคาด้วย
ครับ
อ๋อ
คือเขาแค่ตั้งเอาไว้แบบเอ้ยถ้าสมเหตุสมผลเขาปล่อยเพราะว่าอะไรเพราะเขาอยากให้นักเตะบราซิลได้พัฒนา
อืม
อืม
ได้พัฒนาฝีเท้า
แล้วเขาก็ได้เงินในระดับที่มันโอเคนะ
ใช่ ใช่คือไม่ใช่พวกมาต้องเฮ้ยห้าสิบไม่เอาเอาเก้าสิบคุณต้องฉีกสัญญา
ใช่
เพราะถ้าล้างไว้ในประเทศนักเตะก็อยู่แค่นั้น
อย่างเดียว มันก็แค่นั้นน่ะ ใช่อันนี้เป็นเป็นจุดเด่นของสโมสรในในบราซิล
ใช่
อืม
หลายๆคนบอกโค้ชแอคตัดผมทรงนี้น่าจะเข้านะ
อืม
อย่าเลยนะครับ
ยังไม่ได้ตัด
อย่าเลยนะครับ
<laughs> ทรงเดิมใช่ไหม
อืม
ตัดทรงนี้ผมกลัวจะมีชีวิตอยู่ไม่ยาวนะครับอาจจะโดนใครกระทืบก่อน
เออ
เออ
อ่า
นี่ดู
นะ
ครับ
คือตัดทรงนี้ต้องคิ้วต่ำๆด้วยถึงจะเข้ากัน
นะ
อ๋อ